พออายุ สี่สิบ เข้าจะ ห้าสิบ รับแสงอะไรได้ง่าย
เมื่อเราอายุมากขึ้นจะรู้สึกว่าผิวไวต่อแสงมากขึ้น
ริ้วรอยฝ้ากระเยอะขึ้น ชื่อแอนนะคะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ พออายุ สี่สิบ เข้าจะ ห้าสิบ รับแสงอะไรได้ง่าย ริ้วรอยฝ้ากระเยอะขึ้น แล้วก็เข้มขึ้น มันเริ่มติดกันเป็นวง ก็มีคนทักหน้าทำไมดูสีเข้มขึ้น พอมันเข้มขึ้นเรากังวล เราก็เลยไปหาคุณหมอ แล้วก็ไปทำเลเซอร์ จากหายไปสักพักหนึ่ง มันก็ค่อยๆเข้มขึ้นมาอีก เล่น Facebook ศึกษา แล้วก็ดูมาถามตัวเองว่า เออ ก็คงต้องมาลองดู เราก็ไม่รู้จะหาวิธีไหนจะทำให้มันดีขึ้น
เมื่อเราอายุมากขึ้นจะรู้สึกว่าผิวไวต่อแสงมากขึ้น เพราะว่าผิวของเราสูญเสียชั้นคอลลาเจนบางส่วนไป ตัวแสง ยู วี เอ ยู วี บี สามารถที่จะทะลุเข้ามาที่ชั้นผิวด้านในได้มากขึ้นนะคะ และหลาย ๆ ท่านนะคะที่ไม่ได้บำรุงเต็มที่ ไม่ได้ทากันแดดหรือทามอยเจอไรเซอร์ ผิวก็จะเกิดร่องรอยจุดด่างดำและฝ้ากระมากขึ้น การดูแลของ ChulaDoctor นะคะ เราดูแลปัญหาผิวทั้งหมด แต่เราพยายามแก้ปัญหา aging skin การทำตัวเทคนิค SMAPS ไปไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของฝ้ากระทำให้ฝ้าจางลงรูขุมขนเรียบเนียนมากขึ้น และผิวก็ดูกระจ่างใสจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
ฝ้าที่เป็นแผ่นเนี่ยมันจางลงตัวผิวหน้าเนี่ยดีขึ้น มาลอง SMAPS เป็นวิธีการหนึ่งที่ไม่เจ็บใช้เวลาเห็นผลที่ค่อนข้างเร็ว มันจะได้ในส่วนของผิวหน้าที่ที่ดีขึ้นด้วยอะค่ะ
ChulaDoctor Anti-Aging Center.